หลังจากศาลรัฐธรรมนูญมีมติให้คุณเศรษฐาพ้นจากตำแหน่งนายกก็มีรายงานข่าวล่าสุดนะครับว่าวิปรัฐบาลได้เรียกประชุมด่วนในวันที่ สิบห้า สิงหาคม หกเจ็ด นี้เลยครับเพื่อจะเรียกประชุมสภาผู้แทนราษฎรให้เร็วที่สุดซึ่งน่าจะเกิดขึ้นในวันที่ สิบหก สิงหาคมนี้เพื่อโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่ให้เร็วที่สุดเพื่อไม่ให้เกิดสูญญากาศทางการเมืองแล้วจะไปกระทบกับสารพัดโครงการที่อยู่ระหว่างการเดินหน้าอยู่ในเวลานี้โดยทางพรรคเพื่อไทยก็โพสต์บอกครับว่าทุกครั้งที่ล้มเราจะล้มไปข้างหน้าแล้วก็ลุกขึ้นใหม่อย่างมั่นคงเพื่อชีวิตที่ดีกว่าของคนไทยซึ่งณขณะนี้ถ้าเรามาดูว่าพรรคร่วมรัฐบาลแต่ละพรรคมีแคนดิเดตนายกใครบ้างที่เหลืออยู่ทางฝั่งของพรรคเพื่อไทยครับจะเหลืออยู่สองคนก็คือคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรกับคุณชัยเกษมนิติสิริขณะที่พรรคอันดับสองในแกนพรรคร่วมรัฐบาลก็คือพรรคภูมิใจไทยจะมีคุณอนุทินชาญวีรกูลครับด้านพรรคพลังประชารัฐมีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณขณะที่พรรครวมไทยสร้างชาติก็มีคุณพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคนะครับเพื่อนๆล่ะครับมองว่าใครจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ต่อจากคุณเศรษฐาทวีสินครับ